สวีดัสสวัสดีกันนะครับ วันนี้ก็พามาเปิดคลิปบนยอดเขา ขึ้นมาข้างบนนี้บอกได้เลยว่า วิวดีจริงๆครับ นี่ฮะวิวมองไปเห็นเขาน้อยใหญ่ สูงต่างระดับ วิวทิวทัศน์ ของภูเขา อันงดงามฮะ วันนี้ดูท้องฟ้าอาจจะ ไม่โล่งปลอดโปร่งเท่าไหร่ฮะวันนี้เราก็ยังอยู่บน สถานที่ปฏิบัติธรรม หรือสำนักสงฆ์ สวนแสงธรรม อีกตามเช่นเคยครับ ก็พามาชมวิวทิวทัศน์ <laughs> ไม่ใช่ครับผมวันนี้พามาทำงานฮะ วันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งงานอีกหนึ่งอาชีพการทำงานฮะ แต่เราพามาชมวิวกันก่อน ก่อนเข้าหน้างาน บอกได้เลยว่าที่นี่วิวสวย ร่มรื่น เป็นที่เงียบสงบ นี่ครับ บรรยากาศ ก็ประมาณนี้ครับผมดีมากครับวันนี้บรรยากาศดีครับผม บอกได้เลยว่าใครมาแล้วจะ หลงไหล ในธรรมชาติ ก็เป็นอีกหนึ่งจุด unseen ฮะผม บอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งจุด unseen ขึ้นมาบนยอดเขานี้แล้วมอง เห็นได้ไกล ถ้ายิ่งขึ้นมาช่วงเช้าๆจะเห็นหมอกลำไร อันงดงามตามวิวทิวทัศน์ของภูเขา นี่ฮะเราก็จะพามา ทำงานฮะวันนี้ก็อีกหนึ่งอาชีพครับผม คืองานก่อสร้างต่อเติม นี่ฮะ วันนี้เราจะมาทำหลังคาแท้งน้ำ รูปเก่าของเขาก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราจะต่อออกมาอีก ฝั่งนี้ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำแบบไหน งานนี้ต้องใช้ความคิดและพลิกแพลงกันอีกแล้วครับท่าน นี่ฮะของเก่าเขาเป็นรูปทรงนี้ถ้าเราจะรื้อของเก่าแล้วต่อออกไป มันก็จะเป็นงานใหญ่ เดี๋ยวมาดูตอนจบครับว่าเราจะทำได้ออกมากันรูปแบบไหน การทำงานก็ อาจจะมียากง่ายเป็นเรื่องปกติครับผม ชีวิตการทำงานนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพ ของการทำงาน ทีมงาน <laughs> FTR 90
เอาเลยเอาเลย ต้นไม้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันขาดเอง
บรรยากาศงานทีมงานช่างอะวันนี้ โอ้ยยาวนู่นเลยก็ได้มั้งพี่หนู ได้ป่ะ หรือแค่นั้นก็ได้แค่นั้นแหละ อ๋อ ออกมาเป็นทรงแบบนี้ จากของเก่าอะน้อง เราก็ได้ทรงมาเรียบร้อย
ใช้ของเก่า modify โดยช่างหมู
<laughs> นี่ครับ